เล่นต่อแล้ว เล่นต่อแล้วครับเล่นต่อแล้วนี่ เล่นต่อแล้วครับพี่น้อง อึดอึด สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องจาน Channel ช่วงใกล้จะเที่ยงแล้วครับพี่น้อง นี่ อยู่ทีมงานเสี่ยเบียร์แล้วก็ วุ่นวันเลยครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเสี่ยเว็บสายจกก็อยู่ใกล้กันครับนี่ ติดกันเลยครับ ข้ามถนนก็ถึงเลยนี่ นี่ก็อยู่กับตาเหน่เช่นเคยครับนี่เสี่ยเบียร์ ก็เอาคันนี้มาวิ่งช่วยครับ วิ่งไม่ทันครับ ดึงมานี้ครับดึงทีมงานนี้มา ไป รอรถแป๊บนึงเด้อแป๊บนึง เมื่อเช้ามาอยู่ตรงนี้เนาะโอ้ได้เร็วอยู่ครับพี่น้อง ได้เร็วได้เร็ว วุ่นวันวุ่นวันกันเลยครับนี่วันนี้ อันนู้นก็จกอยู่ฟากนู้นครับนี่ ไม่ไกลกันนะครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันครับนี่ วันนี้ เป็นอบอุ่นครับ <laughs> ทีมงานแบบอบอุ่นมากเลย ประกาศหาเสี่ยเบียร์นะครับเสี่ยเบียร์มาช่วยพอขับหน่อยครับ <laughs> งานเยอะครับนี่ ทางนี้จะมีสี่คันนะทางนู้นจะมีสามคันนะพี่น้อง อือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยเดี่ยวไปไหนเนาะ ไม่เห็นเสี่ยเดี่ยวครับพี่น้อง เอ้า อันนี้รถพิโก้ เสี่ยเดี่ยวไม่เห็นครับ อ๋อสงสัยคันนั้นมาสุบเสี่ยเดี่ยวแทน โอ้ฝุ่น นี่อัดแบบเต็มๆเลยครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้พี่โก้เข้ามา <laughs> โอ้ฝุ่นตลบเลยครับนุ่นทางนู้น ทางนู้นก็มันครับทางนี้ก็มันครับพี่น้อง ไม่รู้จะดูอันไหนครับ <laughs> วันนี้ของเสี่ยเว็บก็อยู่ใกล้ครับ ไม่รู้จะดูอันไหนดีครับพี่น้อง วันนี้เป็นส่วนรวมนะถ่ายส่วนรวมนะพี่น้องนะ ฝุ่นครับฝุ่นมากเลยวันนี้แดดก็ร้อนครับ ดูคันนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ถ่ายไม่ไหวแล้วครับ หลายมุมเกิน ไม่รู้จะดูคันไหนเป็นคันไหนครับ เดี๋ยวหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวพี่น้องจะเวียนหน้าเอาครับพี่น้อง ลึกอยู่ประมาณเมตรกว่าพี่น้องอืม อันนั้นจะเป็นบ่อครับ ดินสวยครับดินสวยดินทรายล้วนๆเลยครับพี่น้อง นี่หน้าดินไม่มีดินเหนียวผสมนะ อ๋อนี่เจอเสียเดียวแล้วนี่ อ้าวติดติดติดปุ้งกีต้องสลัดหน่อย นี่ก็เมก้าฮิโน่หน้าเหล็กครับมาช่วยทางนี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวดูคันนี้ออกครับปิดท้ายคันนี้แหละครับเนี่ย ร้อนครับไม่ไหว แดดร้อนมากเลย อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายแล้วคันนี้ครับเนี่ยออกตัวแล้วครับ มีคันนี้แหละคันแรงครับในทีมงานนี้ นี่เห็นไหม แรงครับดินหนืดดินอะไรไปได้หมดครับอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปของช่องตาล Channel นะครับพี่น้องก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของช่องตาล Channel ครับก็ไม่มีอะไรมากครับขอลงคลิปเพียงนี้ครับเดี๋ยวมาถ่ายดูใหม่ครับก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ